ทุกคน ทุกคน
เครียดว่ะ
ทุกคนตอนนี้อยู่กับเพื่อน ห้ามพูดคำหยาบนะเพื่อน
ครับ ก็คือพูดได้ปะหรือพูดไม่ได้
ครับเธอ พูดได้พูดได้ พูดได้พูดได้
พูดไม่ได้ เธอ
ครับเธอ ครับติง เฮ้ย ไม่มีใครได้ยิน
เห็นหนูปะวะ
เออ
เห็นหนู
ไม่แนะนำอย่าไม่ต้องพูดดีกว่า ทุกคนต้องไปฝึกการเป็นไอดอลหนึ่งศูนย์หนึ่งก่อน ทุกคนหนูยังไม่ติดมหาลัยแต่ว่า
ไม่
คะแนนแซดคะแนนแซดออกแล้ว เมื่อกี้นี้ ทุกคนหนูจะเปิดให้ดู
โอ้ยตาย
โทรศัพท์ ยังยัง ทุกคน
มันไม่ขึ้นเลย มึงจะบอก
มันได้ยินอะ
เราขอสั่ง
เพื่อนโทรมา โอ้ย คือแบบ ทุกคนหนู ดีใจมากคือหนูว่าสอบแซดมาตั้งแต่แบบหลายรอบแล้วใช่ไหมแล้วคะแนนมันแย่มาโดยตลอดแล้วแล้วรอบนี้หนู
แย่
พูดอะไร
ตาซึมแล้ว
เพื่อนร้องไห้ ไม่น้ำตาซึมเพราะว่าอะไร
เราจะบอกอะไรไม่รู้ ฉันพูดว่าแย่เราไม่เท่ากัน
จริงๆที่ผ่านมามันแป๊บนึงทุกคนหนูจะเปิดให้ดูว่าแบบว่าจริงๆมันก็ไม่ได้เยอะมากแต่ว่า แต่ว่ามันก็ save แล้วหนูดีใจมากแบบว่าดีใจมากๆจริงๆแบบดีใจมากแบบหนูว่าไม่คิดว่าหนูจะถึงจุดนี้แล้วนะคือหนูพยายามมาโดยตลอดแล้วหนูก็เหนื่อยมากแล้วก็แบบ ทุกคนคือหนูสอบแซดแบบ รอบรอบสั่งรอบสั่งสิงหาหนูก็สอบหลังแล้วก็ขึ้นคอนใช่ไหมแล้วรอบนี้หนูก็ แล้วก็รอบ รอบ save หนูก็สอบแล้วก็ขึ้น stage กับเพื่อนต่อใช่ไหมแล้วหนูก็ เรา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 รอบออกหนูก็มีทำงานต่อตอนนี้เหมือนกันแต่ว่า
มันส่งมา
ทุกคนคือมัน ทุกคนหนูดีใจมากแบบหนูดีใจมากจริงๆเลย คือหนูเหนื่อยมากหนูจะร้องไห้เลยค่ะหนูแบบ หนูอ่านถึงแบบ ถึงเดือนทุกวันเลยหนูดีใจมาก
เป็นไม่ยูโรแคนกี่วะ ดูกัน
ก็เลยแบบอยากมาบอกทุกคนคือแบบจริงๆแบบว่า ดีใจมากคือ แต่ว่ามันยังไม่ได้แปลว่ามันจะติดมหาลัยทุกคนหนูต้องไปสัมภาษณ์แล้วก็หนูก็ต้องสอบ ไอเอล อีกแต่ว่า แต่ว่าแบบว่าได้แซดขนาดนี้แล้วหนูดีใจมากถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้แบบ save ขนาดนั้นแต่ว่าหนูแบบที่ผ่านมาหนูได้แบบไม่ค่อยดีเลยแต่ว่ารอบนี้มันได้ดีหนูก็เลยดีใจมากหนูก็เหมือนจะน่าจะไม่สอบแล้ว เพราะว่าหนูแบบเครียดมาโดยตลอดทุกคนที่แบบที่ตามหนูก็น่าจะรู้แล้วแล้วหนูก็ ดีใจฉะนั้นตอนนี้สามารถ จ้างงานได้ทุกอาทิตย์เลยนะคะถึงแม้ว่าหนูจะยังไม่ได้สอบ ไอเอล ก็ตามแต่ว่าหนูก็จะพยายาม
นี่ก็ยี่สิบห้า
ใช่
สี่ สี่สิบห้า
หนูร้องไห้อ่ะคือแบบว่าหนู
ยากหรอกที่ต้องคนกัน
แบบ หนูไม่คิดว่าหนูจะถึงคะแนนนี้คือหนูนั่งคำนวณคะแนนมาทุกวันว่าหนูน่าจะได้ถ้ารอบนี้หนูได้พันสามแล้วหนูจะทำยังไงต่อดีเพราะว่ารอบนี้หนูแบบรู้สึกว่าทำได้เยอะที่สุดแล้วถ้าสมมติหนูไปสอบรอบหน้าอีกแบบรอบนี้คะแนนข้อข้อสอบมันไม่ได้ ยากเท่าเดือนอื่นใช่ไหมถ้าสมมติว่าเดือนหน้ามันยากอีกหนูก็ต้องแบบเครียดไปอีกสองเดือนสามเดือนหรือไม่ก็ถึงมีนาเลยแต่ว่ารอบนี้หนูว่าน่าจะพอมีโอกาสแล้วแต่ว่า นั่นแหละถึงแม้ว่ายังไม่ติดก็ตามแต่ว่าแต่ว่าถือว่าเป็นข่าวดีทุกคนก็มารอยินดีตอนที่หนูติดนะหนู จะติดให้ได้ ถึงแม้ว่าตอนนี้ยังไม่ติดก็ตามแต่ว่าพรุ่งนี้หนูสอบหนูสอบ final ก็เลยไม่ได้ไปโรดโชว์ใช่ไหม ตอนนี้ก็นั่งอ่าน final กับเพื่อนอยู่แล้วแบบ คือหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาหนูแบบกินข้าวไม่ลงแล้วหนูก็แบบ หนูกินข้าวไม่ลงแล้วหนูก็อ่านหนังสือไม่รู้เรื่องเลยมาโดยหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาแล้ว หนูก็แบบกลัวคะแนนออกมาแบบนั่นแหละ แต่ว่าแต่ว่า แต่มันได้
โห อันนี้คือขายถึงเรื่องแรก ต่อพายเรื่องนี้ แต่ว่า
ขอบคุณ ค่ะตุย คือเพื่อนเพื่อนบ้านมีสระว่ายน้ำหนูอยากโดดตอนนี้ ไปโดดกันไหมเพื่อน
เดี๋ยวเพื่อนสามารถอัดคลิปได้ เพื่อนเพื่อนรอลง
เดี๋ยวเดี๋ยวอัดคลิปส่ง
เพื่อนอัดคลิปให้แฟนคลับทั้งหลายดู
ถูกถูก
เอาดีๆ ทำดีๆ
แฮชแท็กเอมมี่เป็นเคโดดน้ำ
<laughs> โดดน้ำหลังจากเครียดมานานหลายเดือน
แฮชแท็กเป็นเคเครียดเกินโดดน้ำ
พาไปโดดน้ำ
ไม่ไหวแล้วทุกคนแล้วต่อไปหนูไม่มีหนูไม่มีสมาธิอ่านข้อสอบพรุ่งนี้แล้ว แต่ว่าหนูไม่เป็นไรแล้วคือหนูไม่ไหวแล้วทุกคน <laughs> หนูไม่ไหวแล้วหนูไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ไม่ทำอะไร
ทุกคน
เรียนอย่างเดียวเลยอะ
โอเค หนูใกล้จะไปแล้ว แต่ว่า ก็มาบอกแค่นี้แล้วหนูดีใจมากทุกคน หนู หนูจะได้ไปเที่ยวแล้ว แล้วหนูก็จะได้พักผ่อนแล้ว ขอบคุณค่ะ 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 เดี๋ยวไปโดดน้ำทะเลเชียงใหม่ ใช่อยากเต้น baby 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 มาก ทุกคน เราจะจะละว่าจะไปแล้ว เพราะว่าเพื่อนก็อ่านหนังสือกันอยู่ เดี๋ยวหนูก็จะไปอ่านต่อแล้ว เพราะว่าพรุ่งนี้สอบปลายภาค Oh my gosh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  แต่ว่าไม่เป็นไร เราจอยแล้ว ร้องไห้ปะเนี่ย ไม่รู้ ร้องไห้ไม่ออกอะทุกคน มันแบบว่า มันแบบ มันไม่รู้ มัน มันยังไม่เซฟไง คือมันยังไม่ติดกับทุกคน แต่ว่าถือว่าได้ ได้โอเคแล้ว แต่ว่าหนูว่าหนูจะน่าจะพอแค่นี้แหละ <laughs> อืม ดีใจอ่ะ
เฮ้ยแป๊บนึงดิ
นั่นแหละ บ๊ายบายนะทุกคน หนูไปอ่านหนังสือแล้ว ปลายภาค อีกแล้ว again แต่มี่จะเลิกสอบแล้วนะทุกคน มันจบ ในปีนี้นี่แหละ แฮชแท็กเด็กหกเก้า ใช่เก็บไว้ร้องทีเดียวตอนจบ บ๊ายบาย